เริ่มทำสิ่งนี้ในช่วงท้ายของวันของคุณ และเมื่อคุณกำลังจะนอนหลับ กดหยุดวิดีโอนี้ชั่วคราว หากคุณต้องการเวลา และกลับมาเมื่อคุณพร้อม เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้หาท่าใดก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายที่สุด ปิดดวงตาของคุณด้วยความรัก ให้การรับรู้ของคุณไปสู่ประสบการณ์ภายในของคุณ เป็นเสมือนการนำความตระหนักรู้ของคุณ ไปไล่ตามทิศทางของความรู้สึกภายในของคุณ และเมื่อคุณทำเช่นนั้น เพียงแค่สิ่งใดก็ตามที่คุณพบเจอ ให้เป็นส่วนหนึ่งของมัน และยอมรับโดยไม่มีการตัดสิน ทักทายร่างกายด้วยคำว่า สวัสดี ร่างกาย ขอบคุณที่ทำหน้าที่พาฉันผ่านวันอีกวันหนึ่ง ใช้เวลาสักครู่เพื่อรู้สึกถึงร่างกายของคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในวันนี้ รับรู้ถึงความรู้สึกของความกรุณาซึ่งกันและกัน ฉันต้องขอบคุณร่างกายของฉัน และร่างกายของฉันก็ชื่นชมฉัน ช่างอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ พิจารณาสักครู่ถึงสิ่งทั้งหลายที่ร่างกายของคุณได้พาคุณผ่านมาในวันนี้ คุณเคยอยู่ที่ไหน คุณได้มีการปฏิสัมพันธ์กับโลกอย่างไร ฉันจะทิ้งคุณไว้สักครู่ เพื่อจินตนาการถึงวิธีที่ร่างกายของคุณได้แสดงตัวในวันนี้ ในรูปแบบต่างๆ ปล่อยให้หัวใจของคุณประเมินค่าสถานการณ์ และขอบคุณสำหรับสิ่งเหล่านี้ และให้ร่างกายของคุณ รู้ว่าคุณขอบคุณมันเป็นอย่างมาก ที่ทำหน้าที่พาคุณผ่านทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ อยู่ที่นี่สักพัก เพื่อดื่มด่ำกับความรู้สึกนี้ ละลายความเครียดในตัวของคุณลง ด้วยการหายใจลึกๆ ให้คุณรู้สึกถึงความกรุณา กลั้นหายใจเมื่อคุณถึงจุดสูงสุด แล้วเมื่อคุณพร้อมหายใจออกด้วยเสียงถอนหายใจ และเมื่อจุดสุดท้ายของลมหายใจนั้น ให้คุณค้นหาจิตใจที่สงบเงียบของคุณ กลับมาหายใจอย่างเป็นปกติ ให้เวลาให้ร่างกายของคุณรู้สึกผ่อนคลาย เป็นธรรมชาติ ตอนนี้คุณไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อใดๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ที่เท้าของคุณ คุณจะรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงที่หนักอึ้ง ให้ร่างกายรับรู้ ใช่แล้วร่างกาย ตอนนี้เป็นเวลาที่ช้าลงแล้ว คุณสมควรที่จะได้รับการพักผ่อนอย่างดีในคืนนี้ ขอบคุณที่ช่วยฉันเป็นตัวฉันในวันนี้ ขอบคุณที่ช่วยแสดงตัวเป็นฉัน ฉันรักคุณ ร่างกาย และตอนนี้เราพร้อมที่จะนอน เชื่อมต่อกับความรู้สึกข้างในร่างกายของคุณ ที่ต้องการการนอนหลับ หรือถ้าจะพูดให้ถูกคือ นี่เป็นงานสำหรับประสาทสัมผัสมากกว่าเหตุผล คุณอาจรู้สึกว่านั่นแค่ความรู้สึกในร่างกายของคุณ สิ่งต่างๆกำลังทำงาน และนั่นสงสัยได้ว่าคงเป็นวิธีสื่อสารของร่างกายคุณ ใช่ ฉันต้องการนอนหลับ ร่างกายของฉันชอบที่จะให้ความรู้สึกแบบสงบเงียบ เพื่อแสดงให้ฉันเห็นว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ใช่ ฉันต้องการนอนหลับ บางครั้งฉันจะหายใจผ่านไป เหมือนไม่มีคำตอบ จนกระทั่งฉันรู้สึกถึงความสงบ และนั่นคือสิ่งที่ใช่ ดังนั้นให้เข้าสู่สภาวะของความสงบในตัวคุณ ถามร่างกายของคุณ ว่ามันรู้สึกเหมือนว่ามันทำเช่นเดียวกันหรือไม่ และตอนนี้จินตนาการว่าร่างกายของคุณหลับ และทำให้ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ภายในร่างกายของคุณ ใช่ ความรู้สึกการนอนหลับ ฉันต้องการนอน และตอนนี้ให้รับรู้ถึงความกระฉับกระเฉงในจิตใจ และจิตวิญญาณของคุณ ทำเสมือนว่าพวกเขากำลังรอคอยโอกาสในการเชื่อมต่อกับสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้กับพวกเขา ซึ่งเราจะไม่สามารถเข้าใจได้ในโลกของการตื่น ตอนนี้ให้รู้สึกผ่อนคลาย และรับรู้ว่าการนอนหลับกำลังมาถึง รู้สึกถึงว่าทั้งร่างกายและจิตใจ กำลังคอยให้ความรู้สึกที่สงบ เงียบ ช่วยให้ร่างกายของคุณรู้ว่าใช่จริงๆ เวลาจะช้าลง เพื่อเข้าสู่การนอน และเตรียมพร้อมสำหรับค่ำคืนอันสดใส สำหรับการพักผ่อน ยังคงเชื่อมต่อกับความสงบในตัวคุณ และความเงียบสงบในตัว เมื่อคุณฟังข้อความต่อไปนี้ ปล่อยให้มันเป็นจริงสำหรับคุณ ถึงเวลาแล้ว มันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับฉันในการพักผ่อน และปล่อยสิ่งต่างๆไป ฉันพร้อมที่จะผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ เพื่อที่ฉันจะเข้าสู่การนอนหลับที่ลึก และสงบสุข พร้อมกับจิตใจของฉัน ในขณะที่ฉันอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับตัวฉัน และสิ่งทั้งหมดที่เราเป็นในชีวิตนี้ ฉันรู้สึกถึงความสงบและความสบาย ที่การรู้ว่ามีสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นหนึ่งที่ยอดเยี่ยม ที่ฉันสามารถผ่อนคลายลงได้ และฉันสามารถรู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่ และฉันสามารถรู้สึกว่า มีความเป็นหนึ่งที่ยอดเยี่ยมในฉัน เราสามารถเข้าสู่สถานะนี้ได้ ฉันรู้ว่าฉันว่างพอที่จะปล่อยสิ่งต่างๆ เพื่อเข้าสู่การนอนหลับ ตอนนี้ใช้เวลาของคุณ กลับมาที่ตัวคุณเองและร่างกายของคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับคุณ พักผ่อนตามที่คุณต้องการ ให้มันเป็นไปอย่างมีความสุขและผ่อนคลาย